คุณผู้ชมครับ ข่าวใหญ่วันนี้ต้องบอกเลยว่าเขย่าชายแดนทั้งเส้น และยังสะเทือนไปถึงกรุงเทพด้วย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของรัฐบาลไทยนำโดยพลเอกอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เขาประกาศชัด มอบอำนาจให้กองทัพไทยเต็มมือ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ร้อนแรงต่อเนื่อง และผลลัพธ์ของการประชุมกองทัพไทยล่าสุดก็คือ มติที่ชัดเจน เด็ดขาดและแข็งที่สุดในรอบหลายปี ปิดด่านชายแดนแบบไม่มีกำหนด เดินหน้าสร้างรั้วแนวชายแดนทันที เพิ่มกำลังเฝ้าระวังทุกจุดเสี่ยง ทุกจุดเสี่ยงตลอดแนวชายแดน นี่คือสามหมัดเด็ดที่ออกจากห้องประชุมกองทัพไทย และต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่สัญญาณธรรมดา แต่คือการบอกทั้งประเทศ บอกทั้งภูมิภาค และบอกไปถึงกัมพูชาเลยว่า พอแล้ว ไทยจะไม่ทนอีกต่อไป คุณผู้ชมครับ ต้องย้อนกลับไปนิดว่าทำไมถึงเกิดการตัดสินใจที่เด็ดขาดขนาดนี้ หลายเดือนที่ผ่านมาเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าชายแดนไทยกัมพูชาร้อนแรง เกิดเหตุประท้วง เกิดการรื้อแนวลวดหนาม เกิดการขว้างหิน ใช้สลิงช็อต ยิงลูกเหล็กใส่เจ้าหน้าที่ไทย และยังมีการรายงานว่ามีการเสริมกำลังทหารจากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ถามหน่อยครับ ถ้าคุณเป็นทหารที่ยืนอยู่ตรงแนวชายแดน เห็นผู้ประท้วงรื้อแนวลวดหนามต่อหน้า เห็นก้อนหินสลิงช็อตพุ่งเข้ามา คุณจะยืนนิ่งเฉยได้ไหม นี่แหละครับ จุดที่ทำให้กองทัพไม่อาจทนต่อไปได้อีก และเมื่อเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านชายแดนไทยดังขึ้นทุกวัน ว่ารัฐบาลจะปล่อยให้เขมรย่ำยีไปถึงไหน สุดท้ายพลเอกอนุทินก็เลือกทางเดียวที่ชัดเจนที่สุด มอบอำนาจให้กองทัพไทยจัดการอย่างเด็ดขาด และการจัดการที่ออกมาก็คือ มติเดือดที่เรากำลังพูดถึง ปิดด่าน สร้างรั้ว เฝ้าทุกจุดเสี่ยง คุณผู้ชมครับ การปิดด่านไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การหยุดการค้าชายแดน แต่มันคือการตัดขาดเส้นเลือดเศรษฐกิจของกัมพูชา ที่พึ่งพาตลาดไทยเป็นหลัก อาหารจากไทย สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทย รายได้ของแรงงานที่เข้ามาทำงานฝั่งไทย ทั้งหมดนี้จะถูกตัดทิ้งทันที นี่คือการส่งสัญญาณไปยังพนมเปญแบบตรงๆว่า เลิกคิดว่าไทยจะยอมอ่อนข้อ เพราะจากนี้ไปกฎใหม่คือความมั่นคงก่อนเศรษฐกิจ และอย่าลืมนะครับ อีกหนึ่งมติคือสร้างรั้วแนวชายแดนทันที นี่ไม่ใช่การเล่นๆอีกแล้ว ไม่ใช่ลวดหนามที่รื้อได้ในคืนเดียว แต่คือโครงสร้างถาวรที่ตอกย้ำให้เห็นว่าเส้นไหนคือของไทย ใครล้ำเข้ามา คนนั้นคือผู้รุกราน นี่คือการตีเส้นแดงที่ชัดที่สุดตั้งแต่ความขัดแย้งชายแดนรอบล่าสุด และไทยกำลังประกาศต่อโลกว่าจะไม่มีการถอย ไม่มีการเจรจาแบบครึ่งครึ่งกลางๆ อีกต่อไป นี่เพียงตอนแรกเท่านั้นครับ มติที่ออกมาจากกองทัพไทยวันนี้มันไม่ใช่แค่การป้องกันชั่วคราว แต่มันคือการเปลี่ยนเกมชายแดนแบบถาวร คุณผู้ชมครับ ก่อนจะเข้าใจว่าทำไมรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ถึงต้องตัดสินใจมอบอำนาจให้กองทัพ และทำไมกองทัพถึงมีมติแรงขนาดนี้ เราต้องมองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ชายแดนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นการสะสมของปัญหา ความตึงเครียด และการยั่วยุที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ เหตุการณ์ยั่วยุซ้ำซาก หลังจากการลงนามข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชาในช่วงกลางปี หลายคนคาดหวังว่าทุกอย่างจะสงบ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะแทบทุกสัปดาห์จะมีรายงานว่า ผู้ประท้วงกัมพูชาจำนวนหลายร้อยคน เดินทางมาที่แนวชายแดน พยายามรื้อทำลายลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้ ใช้หิน ไม้ และสลิงช็อต ยิงใส่เจ้าหน้าที่ไทย และยังมีการรายงานว่ามีการเสริมกำลังทหารจากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ถามหน่อยครับ ถ้าคุณอยู่ในจุดนั้น คุณจะเชื่อได้ยังไงว่าฝั่งตรงข้ามต้องการสันติภาพจริง ๆ ความเดือดร้อนของชาวบ้านชายแดนไทย และอย่าลืมนะครับ คนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ใครอื่น แต่คือชาวบ้านไทยในพื้นที่ชายแดน ตลาดซบเซาเพราะไม่รู้ว่าจะเปิดด่านเมื่อไหร่ การทำการเกษตร การขนส่งถูกขัดขวาง ต้องอยู่กับเสียงปืนและการปะทะย่อยแทบทุกคืน เสียงชาวบ้านจึงดังขึ้นเรื่อยๆ ว่ารัฐบาลจะปล่อยให้เขมรย่ำยีไปถึงไหน นี่คือแรงกดดันโดยตรงที่รัฐบาลและกองทัพเลี่ยงไม่ได้ ความกดดันทางการเมือง ในกรุงเทพเสียงวิจารณ์รัฐบาลอนุทินก็แรงไม่แพ้กัน นักการเมืองฝ่ายค้านถามตรงๆว่า ถ้าปกป้องชายแดนไม่ได้แล้วจะมีรัฐบาลไว้ทำไม นี่คือแรงกดดันที่ทำให้พลเอกอนุทินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องส่งไม้ต่อให้กองทัพไทยจัดการอย่างเด็ดขาด เหตุผลที่มติออกมาแรงขนาดนี้เพื่อป้องกันอธิปไตยของไทย ลวดหนามถูกรื้อทุกวัน รั้วถาวรต้องมาแทน เพื่อหยุดยั้งการยั่วยุ การปิดด่านคือการส่งสัญญาณว่าถ้าเล่นแรงไทยก็พร้อมบีบกลับด้วยเศรษฐกิจ และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนไทย รัฐบาลต้องแสดงออกว่าไม่ได้ปล่อยให้เพื่อนบ้านล้ำเส้น ทั้งหมดนี้คือเหตุผลครับว่าทำไมอนุทินต้องมอบอำนาจ และกองทัพต้องออกมติแรง เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ วันหนึ่งไทยอาจถูกกดดันจนเสียทั้งแผ่นดินและศักดิ์ศรี
คุณผู้ชมครับ เมื่อมีมติจากที่ประชุมกองทัพไทยชัดเจนแล้วว่า ปิดด่านไม่มีกำหนด สร้างรั้วถาวร และเพิ่มการเฝ้าระวังทุกจุดเสี่ยง สิ่งที่ตามมาทันทีคือ ผลกระทบแบบลูกโซ่ ที่ทั้งไทยและกัมพูชาต้องเจอเต็มๆ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ก่อนอื่นเลย การปิดด่านไม่มีกำหนด เท่ากับการปิดก๊อกเศรษฐกิจของฝั่งกัมพูชาแบบตรงๆ เพราะอะไร เพราะฝั่งกัมพูชาพึ่งพาตลาดไทยเป็นหลัก อาหารจากไทยไหลเข้าไปทุกวัน สินค้าอุปโภคบริโภคแทบทั้งหมดนำเข้าจากฝั่งไทย แรงงานกัมพูชาที่ข้ามมาทำงานในไทย ส่งเงินกลับบ้านเป็นเส้นเลือดเลี้ยงครอบครัว เมื่อก๊อกนี้ถูกปิดแบบไม่มีกำหนด ผลที่ตามมาคือ กัมพูชาเจ็บหนักแน่นอน แต่ถามหน่อยครับ ไทยเจ็บด้วยไหม คำตอบคือ เจ็บ แต่เจ็บน้อยกว่า เพราะไทยยังมีตลาดอื่น ยังมีเส้นทางค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ แต่กัมพูชามีไทยเป็นหลัก การปิดครั้งนี้จึงเป็นการกดดันทางเศรษฐกิจแบบตรงเป้า ผลกระทบต่อชาวบ้านชายแดน ชาวบ้านฝั่งไทยเองก็ได้รับผลกระทบครับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายกับกัมพูชา รายได้หาย รายย่อยเจ็บ แต่สิ่งที่ต่างคือ รัฐบาลไทยมีศักยภาพเยียวยาได้ดีกว่า ในทางกลับกัน ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาไม่มีระบบช่วยเหลือที่เข้มแข็งพอ เมื่อไม่มีการค้าขาย พวกเขาจะเป็นฝ่ายเดือดร้อน จนกดดันรัฐบาลตัวเองกลับมา นี่คือเกมที่กองทัพและรัฐบาลไทยมองทะลุ ยอมเจ็บเองเล็กน้อย เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บหนักกว่า ผลกระทบด้านความมั่นคง การสร้างรั้วแนวชายแดนถาวรจะเปลี่ยนเกมความมั่นคงทั้งหมด จากเดิมที่เป็นแค่ลวดหนามหีบเพลง หรือวันเดียวก็หาย กลายเป็นรั้วที่รื้อไม่ได้ง่าย ๆ แล้วครับ คุณผู้ชมครับ รั้วถาวรไม่ใช่แค่การกั้นทางกายภาพ แต่มันคือการประกาศเส้นเขตแดนแบบชัดๆ ใครล้ำเข้ามาเท่ากับผู้รุกรานทันที นี่จะทำให้เจ้าหน้าที่ไทยมีชอบธรรมเต็มที่ในการป้องกันตนเอง และยังเป็นการลดโอกาสที่ผู้ประท้วงจะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนเหมือนที่ผ่านมา ผลกระทบทางการเมืองและภาพลักษณ์ การตัดสินใจครั้งนี้ยังสะท้อนว่ารัฐบาลอนุทินจริงจังกับการปกป้องอธิปไตย ฝ่ายประชาชนที่กดดันให้เอาจริงจะพอใจ ฝ่ายกองทัพก็ได้ไฟเขียวเต็มมือ ไม่ต้องรอการเมืองมาสั่งการทุกครั้ง ส่วนเวทีนานาชาติ แม้อาจมีเสียงวิจารณ์ แต่ไทยสามารถอธิบายได้ว่า นี่คือมาตรการป้องกันตนเอง หลังถูกยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดง่ายๆ คือไทยได้ทั้งคะแนนภายใน และยังรักษาภาพลักษณ์ในเวทีโลกได้พอสมควร คำถามสำคัญ แต่คุณผู้ชมครับ ทุกอย่างมันไม่ได้จบสวยๆเสมอไป มันมีคำถามใหญ่ว่า การปิดด่านไม่มีกำหนดจะลากยาวไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าปิดด่านเร็วเกินไป ไทยจะถูกมองว่าใจอ่อน ถ้าปิดด่านนานเกินไป ชาวบ้านฝั่งไทยเองก็อาจลำบาก จนความไม่พอใจย้อนกลับมากดดันรัฐบาล นี่คือดาบสองคมที่กองทัพและรัฐบาลต้องคุมเกมให้ดี เพราะฉะนั้นครับ ผลกระทบของมติครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่ ปิดด่าน สร้างรั้ว แต่มันคือเปลี่ยนสมดุลทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคงไปพร้อมกัน คุณผู้ชมครับ มติครั้งนี้ของรัฐบาลและกองทัพไทย ภายใต้การนำของนายกอนุทิน คือการส่งสัญญาณแรงที่สุด ตั้งแต่เริ่มความตึงเครียดชายแดนรอบล่าสุดว่า ไทยจะไม่ยอมถูกย่ำยีอีกต่อไป การปิดด่านแบบไม่มีกำหนด การสร้างรั้วถาวรแนวชายแดน และการเฝ้าระวังทุกจุดเสี่ยง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่มาตรการ แต่มันคือประกาศจุดยืนแห่งชาติ ไทยส่งสารอะไรออกไป หนึ่ง ส่งสารไปที่กัมพูชาว่า ถ้ายังคิดจะเล่นเกมยั่วยุ หรือแนวชายแดนส่งผู้ประท้วงมาป่วน ไทยก็พร้อมตอบโต้ทันที ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ด้วยการปิดด่านตัดเส้นเลือดเศรษฐกิจ และด้วยรั้วถาวรที่รื้อไม่ได้ง่ายๆ สอง ส่งสารไปถึงประชาชนไทย ว่ารัฐบาลและกองทัพยืนข้างประชาชน ไม่ปล่อยให้เพื่อนบ้านล้ำเส้นอย่างที่เคยถูกวิจารณ์ ไทยเลือกศักดิ์ศรีและความมั่นคงของแผ่นดินมาก่อนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระยะสั้น สาม ส่งสารไปที่นานาชาติว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่จะปล่อยให้ใครข้ามพรมแดนง่ายๆ นี่คือการป้องกันตนเองตามหลักสากล ไม่ใช่การรุกราน แต่คำถามคือ กัมพูชาจะถอยหรือจะดันทุรังต่อ คุณผู้ชมครับ มันไม่สำคัญแล้วว่าไทยพร้อมหรือไม่ เพราะไทยแสดงออกชัดเจนแล้วว่า พร้อมทุกทาง แต่คำถามอยู่ที่ฝั่งกัมพูชา จะเลือกถอย หยุดยั่วยุ และกลับมาเจรจา อย่างจริงใจ หรือจะเลือกเดินหน้าสร้างแรงกดดันต่อ และผลักไทยให้ไปถึงเส้นปะทะจริง ถ้ากัมพูชายังเลือกเส้นทางที่สอง อย่าลืมว่าไทยวันนี้ไม่เหมือนไทยเมื่อวาน เพราะรัฐบาลอนุทินได้มอบอำนาจให้กองทัพเต็มมือแล้ว ผลลัพธ์ที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าไทยกับกัมพูชากลับมาเจรจา ความตึงเครียดจะคลี่คลาย เศรษฐกิจชายแดนกลับมาเปิด และประชาชนสองฝั่งได้หายใจโล่ง แต่ถ้ากัมพูชายังยั่วยุ รั้วถาวรจะเสร็จ ด่านจะปิดต่อเนื่อง และสุดท้ายความอดทนของไทยอาจหมดลง จนการป้องกันตนเองแปรสภาพเป็นการปะทะจริง นี่คือความจริงที่ทุกฝ่ายต้องรับรู้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ไทยเลือกแล้ว เลือกที่จะยืนหยัด เลือกที่จะปกป้อง เลือกที่จะไม่ถอยแต่ก้าวเดียว คำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้คือ กัมพูชาจะเลือกเกมแบบไหน จะหยุดและอยู่ร่วมกันอย่างสงบ หรือจะผลักดันให้ไฟชายแดนลุกโชนอีกครั้ง